คุณผู้ชมท่านใดที่ชอบรับประทานมะพร้าวหรือว่าชอบการขูดมะพร้าว
อืม
ต้องดูลีลาที่นี่เลย เราจะพาคุณผู้ชมคุณยุ้ยนะคะ
ค่ะ
ลงไปที่ใต้ค่ะที่จังหวัดยะลา
ค่ะ
ไปดูความสนุกสนานกันในการแข่งขันขูดมะพร้าวลีลาที่ต้องใช้แรงในการปอกแล้วก็ขูดมะพร้าวไปพร้อมกับการออกลีลาท่าเต้นสุดเหวี่ยงให้โดนใจกรรมการค่ะ ชาวบ้านที่ยะลาค่ะแต่งกายพื้นบ้านได้ขนกระต่ายขูดมะพร้าว มีดสำหรับผ่ามะพร้าวและช้อนสำหรับตักมะพร้าวค่ะมาลงทะเบียนเข้าร่วม การแข่งขันขูดมะพร้าวกีฬาพื้นบ้านเพื่อความสนุกสนานสร้างความสามัคคี ซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นที่บูธสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา มีผู้เข้าแข่งขันจาก แปด อำเภอของจังหวัดยะลา ทั้งชายหญิงจำนวน แปด ทีม ทีมละ สอง คนรวมกัน สิบหก คนค่ะขณะที่การแต่งกายนะคะ แล้วก็ลีลาการขูดและก็การปอกมะพร้าวได้สร้างสีสัน บรรยากาศความสุขรอยยิ้มและความสนุกสนาน ให้ทั้งผู้เข้าแข่งขันและกองเชียร์ของแต่ละทีมเป็นอย่างมากค่ะดูลีลานะคะ ไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ทางผู้จัดได้เตรียมมะพร้าวถาดรองสำหรับใส่มะพร้าวที่ขูดแล้วสำหรับใช้ในการแข่งขันไว้ให้ ไม่จำกัดจำนวนลูกมะพร้าวส่วนกติกาผู้เข้าแข่งขันจะต้องผ่าและปอกมะพร้าวแล้วก็นำไปขูดกับกระต่ายขูดมะพร้าวใครที่ขูดได้มากที่สุดในระยะเวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ที่มีการเปิดเพลงจะเป็นฝ่ายชนะไป ส่วนเกณฑ์การตัดสินให้คะแนนคณะกรรมการจะพิจารณาจากน้ำหนักของเนื้อมะพร้าวที่ขูดภายในเวลาที่กำหนดคุณภาพของเนื้อมะพร้าวก็นับนะคะ ซึ่งก็ต้องไม่มีขุยมะพร้าวเศษเปลือกมะพร้าวปะปนรวมถึงการแต่งกายด้วยค่ะลีลาการขูดการสร้างความสนุกสนาน การแข่งขันขูดมะพร้าวเป็นหนึ่งในกิจกรรม ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา ได้เปิดบูธของส่วนราชการในงานสมโภชหลักเมืองและกาชาดจังหวัดยะลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์ในการละเล่นพื้นบ้านให้คงอยู่ รวมทั้งยังจัดนะคะเป็นการสร้างความเพื่อสนุกสนานด้วย ผ่อนคลายความเครียดสร้างความรักความสามัคคีให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
อืม
อ่ะ
กำลังแขนกำลังขาต้องแข็งแรงนะ
ใช่ก็นอกจากขูดเพื่อความสนุกสนานนะคะ
ค่ะ
การแต่งกายเพื่อความเพลิดเพลินยังได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ
ใช่แล้ว นะคะ